สวัสดีครับ ผม Mixer Krisharlan ครับ วันนี้เราจะมาดูมุมมองนะครับมุมมองของ Bitcoin นะครับว่าราคาเนี่ยมันตอนเนี้ยณปัจจุบันเนี่ยนะครับราคามีโอกาสที่จะปรับตัวหรือยังเพราะว่าตอนนี้คือราคามันไหลลงมาเลย เยอะมากๆเลย แล้วก็หลายๆที่เนี่ยนะครับหลายๆที่รวมถึงนะครับหลายๆสำนักเนี่ยบอกว่าราคา Bitcoin จะล่มสลายหรือเปล่านะครับเดี๋ยววันนี้เรามาดูในมุมมองของเทคนิคนะครับในส่วนตัวที่ผมวิเคราะห์อยู่นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับผม โอเคนะครับผมตอนนี้เราอยู่ที่กราฟ Bitcoin นะครับผมทีนี้ ตอนนี้เราอยู่ที่กราฟมันนะครับกราฟมันอันดับแรกเนี่ยสิ่งที่ผมเห็นนะครับก็คือว่าตอนอยู่กราฟมันเนี่ยราคามันเกิดแรงเหวี่ยงโมเมนตัมนะครับแรงเหวี่ยงโมเมนตัมตรงนี้ บริเวณชุดนี้ครับกับชุดนี้ครับกับ RSI นะครับมันขัดแย้งกันนะครับมันขัดแย้งกัน มันทำให้นะครับมันมีแรงโมเมนตัมมาละนะครับแรงเหวี่ยงเริ่มมาละทีนี้เรามาดูว่าโอเคมันมีแนวโน้มหนึ่งแล้วนะครับ checklist ที่1แล้วนะครับที่มุมมองว่ามันจะขึ้นนะครับ อันที่2เนี่ยนะครับก็คือตามทฤษฎีของ Dow Theory นะครับผมคืออย่างนี้ฮะ ทฤษฎี Dow Theory นะครับก็คือถ้ามุมมองว่าเป็นขาขึ้นเนี่ยนะครับมันจะวิ่งแบบนี้ ใช่ไหมนะครับวิ่งขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้คือมุมมองตามทฤษฎีนะครับแต่ทีนี้เรามาดูกราฟจริงกันของ Bitcoin นะครับ กราฟจริงของ Bitcoin เนี่ยนะครับจากปกติแล้วเนี่ยมันจะต้องวิ่งแบบนี้ใช่ไหมฮะปุ๊บพักตัว แล้วก็วิ่งขึ้นต่อ แล้วก็พักตัวแล้วก็วิ่งขึ้นต่อแล้วก็พักตัวใช่ไหมฮะแต่เรามาดูตรงนี้ฮะ Bitcoin ไม่ได้ทำแบบนั้นครับ Bitcoin นะครับเขาทำตามเส้นแบบนี้ผมจะ พูดในรูปแบบของเป็นเส้นแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวจะงงนะครับแบบนี้ แล้วก็อะไรฮะย่อ แต่ราคาวิ่งแค่นี้ฮะเห็นไหม แล้วเขาก็ร่วงฮะ ฉะนั้นคือนะครับฉะนั้นคือ ถ้าตามหลักการของทฤษฎี Dow Theory แล้วเนี่ยนะครับเขาจะต้องไม่ลงมาทำลาย swing ตัว low ตัวเอง ถ้าเมื่อไหร่ที่เขาทำลาย swing low ตัวเองปุ๊บเนี่ยนะครับเขาจะย้อนกลับลงมาข้างล่างเลยแบบนี้เลย แล้วเขาจะสร้างเทรนขาลงมาใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับเท่ากับว่ามันเปลี่ยนเทรนหลักๆแล้วนะครับโอเคไหม ฉะนั้นคือนะครับก็คือณปัจจุบันเนี่ยราคามันอยู่ช่วงของระหว่างตรงนี้นะครับ ที่มันมี2แบบที่เกิดขึ้นได้คือแบบแรกคือราคาวิ่งมาถึงตรงนี้แหละ และกลับตัวขึ้นไปเลย นะครับก็จะเป็นแบบนี้ แบบที่2ฮะ ถ้าราคาฉลับ ถามว่าได้ไหมได้ครับปลายไส้ทิ่มได้ ปลายไส้ทิ่มได้เบาๆนะครับไม่ใช่ปลายไส้แบบนี้นะ ปลายไส้ทิ่มได้เบาๆแต่ตอนที่ราคายืนปิด สังเกตที่ราคาปิดต้องปิดกลับมาต่ำนี่ต้องปิดกลับมาสูงเท่าบริเวณนี้ให้ได้ ถ้าปิดต่ำแบบนี้ปุ๊บเจอกันข้างล่างฮะเพราะว่าราคามันจะลงแบบนี้เลย ราคาจะลงแบบนี้ ปึ๊บแล้วก็ ร่วง แบบนี้ แบบนี้โอเคไหม แต่ถ้ายังอยู่แบบนี้นะครับก็ยังมีมุมมองที่จะเป็นแบบนี้ครับปึ๊บ แบบนี้โอเคไหมมันก็จะเป็นแบบนี้มีโอกาสที่จะดันขึ้นไปต่อนะครับผม นี่คือโอกาสที่เกิดขึ้นนะฉะนั้นคือเราเห็นไหมว่าราคา Bitcoin ณปัจจุบันเนี่ยมันติดอยู่ที่สวิงตรงนี้พอดี นี่ตรงนี้เห็นไหมนะครับ ซึ่งผมเนี่ยมีมุมมองว่ามีตรงนี้ตรงหนึ่งใช่ไหมฮะและตรงนี้ถ้ามันฉลับนะครับมันจะฉลับมาตรงแถวนี้ นะครับกรอบเล็กมากเลยตั้งแต่ราคา 29,000 นะครับ293เนี่ยนะครับจนถึง 28,000 นะครับเนี่ยอยู่ช่วงประมาณเนี้ยนะครับก็คือในของ time frame มันนะ ถ้ามันฉลับมันก็คงจะมาแถวๆนี้นะครับแล้วก็ดีกลับไปเลยนะครับแต่ถ้าสมมติว่ามันปิดต่ำกว่านี้ปุ๊บเนี่ยคือร่วงไปข้างล่างปุ๊บเนี่ยคือ อันเนี้ยอีกนานเลยกว่า Bitcoin จะเริ่มกว่าจะกลับมาอีกครั้งอาจจะใช้เวลาเป็นปีเลยนะครับกว่ามันจะกลับมาอีกครั้งนึงแต่ถ้าสมมติว่ายังอยู่แถวๆนี้ ยังมีโอกาสที่ปีนี้มีโอกาสที่จะดันขึ้นไปนะครับผมซึ่งผมมองว่ารอบนี้ที่จะขึ้นไปเนี่ยนะครับ เรามาดู target กันแล้วกันนะครับผมทีนี้คือเดี๋ยวผมลองนับ Elliott Wave นะครับก็คือตรงนี้จะเป็น wave 1 2 3ตอนนี้ที่กำลังวิ่งอยู่เนี่ยนะครับเป็น4แต่ว่ายังไม่จบ4นะเพราะว่าราคายังไม่กลับตัวนะครับและก็5ฉะนั้น5เนี่ยนะครับ ในมุมมองก็คือผมลองใช้ Fibo Fib Extension นะฮะก็คือวัดตรงนี้เลยนะครับจาก3ลงมา4แต่ทีนี้เรายังไม่รู้ว่า4มันจบตรงไหนอ่ะเอาเป็นว่าถ้า4จบตรงนี้จริงๆนะครับ ราคา target แรกเนี่ยที่เราจะวิ่งไปเนี่ยนะครับอยู่ช่วงนี้ 80,000 นะครับ target 2นะครับจะวิ่งไปที่127ครับ 101,000ครับ target 3ครับจะวิ่งไปที่ 130,000ครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่หลุด 130,000ปุ๊บเนี่ยจะกลายเป็นราคา FOMO เลยนะครับซึ่งอาจจะบินไปถึงประมาณ 200,000 เลยทีเดียวนะครับหรือมากที่สุดเนี่ยคือ Fibo 400 เลยนะครับก็คือ 290,000 ถึง 300,000 เหรียญเลย นะครับในมุมมองของตรงนี้ถ้าในกรณีที่ราคา FOMO จัดๆนะครับผมถามว่ามีโอกาสเกิดขึ้นไหม มีนะครับไม่ใช่ไม่มีนะมีนะครับมี ทีนี้เรามาดูกัน นะครับว่าราคาเนี่ยมันจบจริงๆหรือยังนะครับมันจบจริงๆหรือยัง ผมขอเคลียร์ก่อนนะครับ เดี๋ยว เอาเป็นช่วงตรงนี้แล้วกันนะครับไปดู time frame ที่เล็กลงแล้วกันนะครับ พอเราดู time frame ที่เล็กลงเนี่ยนะครับเราเห็นเลยว่าราคาเนี่ยมันสร้างอะไรฮะ มันสร้างบริเวณ demand zone ไว้นะครับ demand zone ผมเคยแบ่งปันไปแล้วนะครับสำหรับใครนะครับที่อยากรู้ว่า demand zone คืออะไรนะครับย้อนวิดีโอกลับไปดูนะครับผมให้ความรู้นะครับเก็บไปแล้วเกี่ยวกับ demand supply คืออะไรนะครับไปตามศึกษาได้เลยนะครับตามคลิปวิดีโอที่เคย พูดถึงไปแล้วเนาะนะครับ ทีนี้เนี่ยนะครับพอราคามันโดนบริเวณที่ demand zone เนี่ยนะครับแน่นอนมันสะดุ้งนะครับมันสะดุ้งเห็นไหม เห็นกราฟสะดุ้งไหมนะครับสะดุ้งขึ้นแบบเนี้ยนะครับฉะนั้นก็คือว่าณปัจจุบันเนี่ยนะครับราคาถ้านะครับถ้าราคายังคงไหลลงมาอยู่นะครับไหลลงมาต่อนะครับ มันยังมีโซนอยู่นะครับมีโซนอยู่ทำไมถึงบอกมีโซนอยู่จริงๆตอนนี้มันเป็นกรอบของ week เห็นไหม มันใหญ่มากนะครับเดี๋ยวผม scope ให้มันสั้นลงอีกนะครับโดยการที่เราต้อง drop ไปดูที่ time frame day ครับ เราจะเห็น scope โซนที่มันสั้นลงแคบลงนะครับ ก็จะมาเจอตรงนี้ฮะถามว่าตรงนี้ถูกใช้มาก่อนหรือยังนะครับยังนะผมบอกเลยว่ายังนะครับทำไมถึงบอกว่ายัง ดูง่ายๆแล้วกันเห็นไส้ไหมนะครับไส้ยังไม่แทงไม่ถึงเลย ไส้ยังแทงไม่ถึงฉะนั้นคือนะครับราคามีโอกาสที่จะเด้งตรงนี้ก่อนนะครับ1จุด และตรงนี้อีก1จุดครับ จุดต่ำๆตรงนี้เลยนะครับ ฉะนั้นตอนนี้ได้2โซนแล้วนะครับและอีกโซนหนึ่งนะครับที่เป็นไปได้ที่ราคาจะร่วงลงมาถึงก็คือบริเวณตรงนี้ฮะ ตรงนี้นะครับตั้งแต่ตรงนี้เป็นต้นไปเลยนะครับตั้งแต่ตรงต่ำๆจนถึงตรงนี้ฮะ กรอบที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับผม ถ้าราคาหลุดลงไปต่ำไปมากกว่านี้นะครับอันนี้คือเริ่มละนะครับโอกาสที่ราคา Bitcoin จะลงลึกเนี่ยมีสูงมากๆถ้าราคาหลุดตรงนี้แล้วถ้าสมมุติมันอันนี้คือกรอบที่ราคามันกระชากลงนะครับกระชากลงมาแล้วดีดกลับขึ้นไปนะ ถ้าราคากระชากลงมาตรงนี้ปุ๊บเนี่ยและปิดไม่คือหมายว่าปิดต่ำเนี่ยโอกาสที่จะลงอีกเนี่ยมีนะครับแต่ถ้าสมมุติยังอยู่ในบริเวณนี้แล้วก็รูดไส้กลับเนี่ยนะครับยังมีโอกาสที่ราคา Bitcoin จะปรับตัวขึ้นเพราะตอนนี้เริ่มมีสัญญาณการซื้อมาแล้วเห็นไหมสังเกตแท่งเทียน pin bar นะครับแล้วผมก็เคยให้ นะครับ เทคนิคละนะครับเทคนิคการดูนะครับว่าพฤติกรรมวาฬเป็นยังไง พฤติกรรมวาฬที่เกี่ยวกับเราว่าราคาวาฬเข้าหรือยังนะครับ ผมก็เคยให้นะครับชุดข้อมูลความรู้นี้ไปแล้วนะครับลองหาวิดีโอนะครับใน list playlist ของช่อง Mixer กิจลานี่แหละนะลองไปติดตามดูนะครับในช่อง YouTube นะครับ เห็นไหม ทีนี้คือราคา Bitcoin เนี่ยนะครับก็มีโอกาสที่จะมีโอกาสปรับตัวตรงนี้นะบริเวณ3กรอบนี้เลยนะครับผมอันนี้คือเจาะลึกๆให้เลยนะครับ ทีนี้มันก็จะมีอีกจุดหนึ่งครับแต่ว่าจุดนี้มันมีความเสี่ยงนิดนึงนะครับมีความเสี่ยงนิดนึง ทำไมถึงบอกว่ามีความเสี่ยงนิดนึงนะครับก็คือว่ามันเป็นจุดที่มันแคบมากๆถ้ายังคงนะครับคือเอาง่ายๆว่าถ้า Bitcoin เนี่ยนะครับ คือแน่นอนแหละนะครับเราเห็นว่า Bitcoin ชนะ swing high ตรงนี้ได้นะครับราคา Bitcoin เนี่ยมีโอกาสที่จะย้อนกลับลงมาที่บริเวณนี้ครับ ถ้าเกิดการรูดไส้นะครับหรือว่าเกิดการกลับตัวก่อนที่ราคาจะวิ่งถึงโซนข้างล่างนี้นะครับเราอาจจะต้องมาพิจารณาในการกดเทรดนะครับบริเวณ 34425 ไปก่อนนะครับเพราะถ้าแบบนั้นถ้าราคากลับตัวตรงนี้เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับและเขาดันขึ้นไปเลยเนี่ยมีโอกาสที่ราคา Bitcoin จะกลับตัวตรงนี้เลยนะครับแต่ถ้าสมมุติว่าราคาตอนที่ร่วงลงมาปุ๊บเนี่ยนะครับร่วงมาแล้วนะครับยังไม่มีสัญญาณนะครับในการซื้อเลยไม่ว่าจะเป็นพวกแท่งเทียนกลับตัวผมเคยให้ข้อมูลไปแล้วนะครับรวมถึง พฤติกรรมวาฬนะครับพฤติกรรมวาฬการแท่งเทียนสะดุ้งนะครับหรือพวกการรูดไส้ต่างๆไปดูรูปแบบได้เลยนะครับหรือพวกโมเมนตัมต่างๆปุ๊บเนี่ยนะครับผมเคยให้ข้อมูลไปหมดแล้วนะครับ ถ้ามันมีนะครับบริเวณโมเมนตัมหรือว่า price action ต่างๆรูดกลับเนี่ยนะครับ มีโอกาสที่ราคาเนี่ยจะย้อนกลับขึ้นไปแบบนี้ แต่ถ้าราคาไม่ได้เป็นแบบนี้นะครับคือมันร่วงแบบนี้เลยปุ๊บ และมันลงแบบนี้เลยนะครับ มันก็จะเป็นภาพนี้เลยครับ ก็ลงต่อไปหาจุดนี้นะครับ ซึ่งก็เป็นจุดที่เรารออยู่ข้างล่างนะครับ โอเคไหม ฉะนั้นนะครับก็คืออยากจะให้ทุกคนเนี่ยลองแผนดูนะครับว่าถ้าเมื่อไหร่ที่ให้ทุกคนลองคอมเมนต์กันมาหน่อยนะครับ ลองคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้กันมาหน่อยนะครับว่า ถ้าราคามาถึงจุดนี้แล้วนะครับ หรือ 2 กรอบนี้แล้ว เราจะเลือกพิจารณาในการเข้ากรอบไหน และใช้เทคนิคอะไรในการเลือกเทรดครับ โอเคไหมนะครับเดี๋ยวลองแบ่งปันความคิดเห็นมาหน่อยนะครับผม แล้วก็สำหรับใครนะครับที่เห็นว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์นะครับ สามารถที่จะกดไลค์นะครับ กดแชร์ส่งให้กับเพื่อนๆได้นะ เอาไว้เป็นแนวทางในการเทรดนะครับผม แล้วก็อย่าลืมนะครับติดตามนะครับ YouTube ช่อง Mixer Krisharlan นะครับ จะได้ไม่พลาดนะครับคอนเทนต์ดีๆ แล้วก็รวมถึงเนื้อหาดีๆ เทคนิคการเทรดเจ๋งๆนะครับ รวมถึงบทวิเคราะห์นะครับแบบนี้นะฮะทุกคนจะไม่พลาดเลย อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามนะครับ แล้วเจอกันคลิปถัดไปว่าผมจะมาพูดอะไรนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ